มันก็เก่งเร่งไม่ยอตูกไม่อต้งามมงออะไรอย่างนั้นแหละคิมเชือสองนิ้วเนาะมองกรเนี่ยมังกอเชือสองนิ้วไหนมองกนี่มุกตาแล้วก็น้านี่แหละผมบนหัวอยู่มินิมอลแหละแตะหัวตัวเองของแตงกานี่ครอคนจดินชนเยอมุกคน จะไม่นอนกว้านมากนัเใช่รักหลืท